สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาลองเล่นเกม Anime School Girl กันนะคะทุกคน คือเห็นมีคนเล่นเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันนะคะ พอกดเข้ามาในเกมนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน จะมีให้แต่งตัวด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาแต่งตัวกันเลย อันนี้เราก็ไปปลดล็อกชุดมาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ชุดต้องแบบดูโฆษณาด้วยนะทุกคน อืม ประมาณนี้เลยนะคะ ชุดสวยมากเลยทุกคน คือแบบสวยจริงๆอะ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวมีตัวผู้ชายด้วยนะคะ กดตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวผู้ชายนะคะ เรายังไม่ได้ปลดล็อกชุดนะ ประมาณนี้เลย ก็มีพวกอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอายนะคะ เป็นตา เป็นสีตา แล้วก็มีแว่นด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในเกมนะคะทุกคน คือหน้าจอมันก็จะเป็นหน้าจอเลื่อนๆแบบนี้เลยนะทุกคน อ่า ประมาณนี้เลย คือแบบชุดสวยอะทุกคน ชุดสวยมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านของเรานะคะทุกคน สีเกมคือสดมากเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านของผู้ชายกันเลยนะคะทุกคน จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ชุดเขาสวยมากเลยทุกคน แล้วก็แบบหล่อมากทุกคน <laughs> อันนี้เป็นตัวเด็กผู้ชายนะคะ ผิวคือสีเผือกเลยอะ แล้วก็มีตัวเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ คือเราไม่สามารถเล่นตัวเด็กผู้หญิงได้นะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ก็เล่นแบบนี้แหละ นี่ทุกคน น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปเล่นตัวแมวมั่งดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาแมวไปชมรอบเมืองกันนะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแมวค่ะทุกคน คือเราชอบชุดเขามากเลยนะทุกคน ชุดเขาแบบเป็นธีมวันสงกรานต์เลยนะ อันนี้คือแบบน่ารักมากเลยนะทุกคน เป็นชุดวันสงกรานต์นะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ คือเขาแบบเท่อะทุกคน ชุดน่ารักมากเลยนะ คือเขายังแบบมีความเป็นไทยอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูร้านทาโกยากิกันค่ะทุกคนว่าหน้าตาเจ้าของร้านจะเป็นยังไง นี่ทุกคนมาแล้ว นี่คือหน้าตาเจ้าของร้านนะคะทุกคน หล่อมากๆเลย เขาก็กำลังทำทาโกยากิอยู่เลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นผู้ชายที่อยู่ตรงโชว์รูมรถนะคะทุกคน นี่คือหน้าตาของเขานะ ก็คือชุดเขาเท่มากเลยอะอันนี้นะคะก็จะเป็นนางพยาบาลนะคะทุกคน คือชุดคือเซ็กซี่มากเลยนะทุกคน ชุดสวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหมอด้วยนะ หมอก็คือชุดเท่มากเหมือนกันนะทุกคน เออ ดีอะทุกคนชุดสวยอะ เดี๋ยวเราไปสถานีตำรวจกันบ้างนะคะทุกคน ก็จะอยู่ใกล้โรงพยาบาลเลยนะ นี่เป็นสถานีตำรวจนะคะทุกคน นี่ตำรวจค่ะทุกคน เป็นผู้ชายแบบหุ่นล่ำมากเลยอะ อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะทุกคน คาเฟ่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะมีผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ที่เคยนั่งโต๊ะตรงนี้นะ เขาก็จะออกมายืนนะคะ และชุดผู้ชายก็จะเป็นธีมวันสงกรานต์อีกแล้วนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเจ้าของคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็คือคุณผู้หญิงคนนั้นนั่นเองนะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านผู้ชายหัวเขียวกันดีกว่าค่ะทุกคน คือเขาจะเป็นนักแคสเกมนะ เขาจะนั่งอยู่ในห้องนะคะ แต่ว่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะหัวเขียวแล้วนะคะเนี่ย ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูร้านสะดวกซื้อกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นร้านสะดวกซื้อนะ ก็จะมีพี่พนักงานเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อสู้กับแก๊งยากุซ่าดีกว่าค่ะทุกคน ก็คือแก๊งยากุซ่านี่คือมาทุกคลิปเลยนะคะเนี่ย เราก็จะใช้พลังนะคะในการต่อสู้กับแก๊งยากุซ่าสองคนนี้นะคะทุกคน คือเสียงมันแบบเสียงตอนมันร้องคือแปลกๆอะ อ่ะ มา ก็สู้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ กดรัวๆเลยค่ะทุกคน ไม่ให้มันแบบยืนขึ้นมาได้เลยนะ ปล่อยพลังรัวๆค่ะ <laughs> คือก็กดไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน กดไปเรื่อยๆเลยจ้า ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มันก็ตุยแล้วนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน